สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลยที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย แล้วก็จัดส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 366 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้พี่นะคะ ทั้งหมด 50 รายการนะคะสำหรับ EP นี้นะคะ ก็ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ถูกใจชอบใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ก็ EP นี้นะคะ องค์ละ 200 บาททุกรายการเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นะคะ ขอเริ่มที่พระสมเด็จนะคะ ขอเริ่มที่พระสมเด็จนะคะ เอาเป็นสมเด็จองค์นี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 1 นะคะ สมเด็จรายการที่ 1 นะคะ เริ่มที่องค์นี้นะคะ เป็นสมเด็จโตวัดระฆังนะคะ 2411 นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ เนื้อผิวตัวยันอักขระสวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เนื้อผิวแตกลายงามมีเส้นเกษานะคะ พระสมเด็จเนื้อผิวแตกลายงามมีเส้นเกษานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 2 นะคะ ส่องให้ดูด้านหน้าด้านหลังกันเหมือนเดิมเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 2 นะคะ ต่อไปรายการที่ 3 นะคะ รายการที่ 3 นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีรูปเจดีย์รูปวัด แล้วก็มีคนพายเรือแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 3 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 3 นะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังเหรียญนะคะน้องก็ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 3 นะคะ ต่อไปรายการที่ 4 นะคะ เป็นคล้ายๆกันเลยนะคะพี่ เป็นพระสมเด็จนะคะ คล้ายๆกันเลยนะนี่เป็นอย่างเงี้ยนะคะ เป็นมีคนพายเรือนะคะ องค์นี้รายการที่4นะคะ องค์นี้รายการที่4นะคะ ก็มีพี่ๆจองไว้ด้วยนะคะ ก็ลองให้มาเลือกดูเอานะพี่นะ ให้มาลองเลือกดูก่อนนะคะ ก็ถือว่าเอามา โชว์แล้วกันนะพี่นะ เอามาโชว์ให้พี่ได้ลองดูอีกสักรอบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่4นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยนะคะ พิมพ์7ชั้นนะคะ เป็นพระสมเด็จเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ เป็นเกศชโยนะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ขี่แพะนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่6นะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่6นะคะ ด้านหลังเขียนหลวงปู่ทิมนะคะ มี ผ้าจีวรนะคะ ติดที่ด้านหลังพระสมเด็จเลยนะคะ องค์นี้รายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ เนื้อผิวสีเขียวแบบนี้เลยนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่7นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะ รายการที่8นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวน้องจะค่อยๆหยิบพระสมเด็จมาส่องให้ดูให้ชมกันก่อนเลยนะคะ อันนี้จะมีคราบลักติดนะคะ ที่องค์พระแบบนี้นะคะ ด้านหลังพระสมเด็จมีตัวภาษาจีนนะคะ ด้านหลังมีตัวภาษาจีนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่8นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่8นะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะจะมีมวลสารโรยที่หน้าองค์พระนะคะ องค์นี้จะมีเนื้อมวลสารโรยที่หน้าองค์พระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จ3ชั้นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้จะมีหูด้วยนะคะ องค์นี้จะมีหูนะคะ รูปร่างหัวทรงกลมนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่10นะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะ มีเส้นเกษามีหน้ามีตานะคะ มีเส้นเกษามีหน้ามีตานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ ด้านหลังนะคะ มีรอยแตกลายงานะคะ ด้านหลังมีรอยแตกลายงานะคะ เป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้รายการที่11นะคะ องค์นี้รายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะ เป็นพระเหมือนพระคุณแผนนะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนนะคะ องค์นี้รายการที่12นะคะ เนื้อผิวออกสีแบบนี้เลยนะคะ น้องก็จะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ เป็นพระผงสุพรรณรายการที่13นะคะ ส่องให้ดูเนื้อผิวใกล้ๆชัดๆกันเลยนะคะ ทุกองค์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อผิวออกสีดำนะคะ เนื้อผิวออกสีดำด้านหลังมีรอยนิ้วมือนะคะ เป็นรอยกดปั๊มนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ ลองดูพระเหรียญกันบ้างนะคะ รายการที่14นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะ อันนี้ได้มาก็มีกรอบบ้างไม่มีกรอบบ้างนะคะ ขายราคาเดียวกันเลยนะคะ ชอบใจองค์ไหนถูกใจองค์ไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นสร้างบารมี 2519 นะคะ หลวงพ่อคูณรุ่นสร้างบารมีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินมีพระนาคปกนะคะ หลวงพ่อเงินมีนาคปกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่15นะคะ เป็นรายการที่15นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมกันทุกรายการนะคะ น้องจะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันทุกรายการเลยนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการมาให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ รายการที่16นะคะ เอาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่16นะคะ องค์นี้รายการที่16นะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ รายการที่17นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมเลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ อันนี้จะพอมองเห็นตัวพศหน่อยนะคะ2489นะคะ2489นะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่17นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ รายการที่18นะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ อันนี้จะมีมาแค่องค์เดียวเท่านั้นนะคะ เท่าที่มองเห็นนะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่18นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่18นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ รายการที่19นะคะ เป็นเหรียญทรงสี่เหลี่ยมหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญทรงสี่เหลี่ยมหลวงพ่อไปแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ เป็นรายการที่19นะคะ ที่ระลึก2478นะคะ หลวงพ่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ รายการที่20เอาเป็นตะกรุดดอกนี้ละกันนะคะเอาเป็นตะกรุดดอกนี้ละกันนะคะ องค์นี้รายการที่20นะคะ เอาเป็นรายการที่20นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ เป็นตะกรุดแบบนี้เลยนะคะ อันนี้น้องก็ไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะคะ ถักมาแบบนี้เอกลักษณ์แบบนี้ไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะคะ ก็เป็นเอกลักษณ์เหมือนแบบว่าเฉพาะเหมือนกันนะพี่นะ เพราะว่าถักมาไม่เหมือนกันนะคะ มีมา2อันนะ ถักไม่เหมือนกันนะคะ เอาว่าเป็นว่าอันนี้รายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ เห็นเหรียญสวยๆขอส่องเหรียญก่อนนะพี่นะ องค์นี้นะคะ รายการที่21นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ รุ่นพิเศษนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นรุ่นพิเศษนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นรูปเสือแบบนี้นะคะ ปี2519นะคะ ปี2519นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่21นะคะ องค์นี้รายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ รายการที่22นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นเหรียญเยือนอินเดียนะคะ ปี2519นะคะ วัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่22นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่22นะคะ มีรอยต่อโค้ดมาตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตบางกระทิง อันนี้เป็นเหมือนแบบว่าพระ เหมือนพระผงพระอะไรเงี้ยนะพี่นะ เป็นหลวงพ่อโตนะคะ เป็นหลวงพ่อโตนะ องค์นี้รายการที่ 23 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 เป็นพระสมเด็จมีตะไบทองนะคะ เป็นพระสมเด็จมีตะไบทองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นพระลีลานะคะ เป็นพระลีลาย่อแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 25 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ 26 นะคะ องค์นี้รายการที่ 26 นะคะ หลวงพ่อเงิน 2 หน้านะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนนะคะ เป็นเหมือนพระคุณแผนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 27 นะคะ องค์นี้รายการที่ 27 นะคะ น้องจะค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพรนะคะ เหรียญหลวงพ่อจ้อยนะคะ เหรียญปลอดภัยปี 39 นะคะ วัดศรีอุทุมพรจังหวัดนครสวรรค์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นเหมือนพระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดห้อยคอได้นะคะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ขนาดห้อยคอได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ องค์นี้รายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เอาเป็นว่าเป็นตะกรุดละกันนะคะ รายการที่ 30 นะคะ เป็นตะกรุดถักเชือกตรงกลางนะคะ มีรอยต่อโค้ดมานะคะ และก็มีรอยจานนะคะ องค์นี้มีรอยต่อโค้ดมานะคะ มีรอยจานนะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ เป็นรายการที่ 30 นะคะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ รายการที่ 31 นะคะ เลือกหยิบเอาเลยนะพี่นะ ก็ฝากติดตามไว้นะคะ ไม่หยิบองค์ไหนขึ้นมา เดี๋ยว EP หน้าหยิบขึ้นมาแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะไล่เคลียร์ให้หมดถาดเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 31 นะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ หลวงพ่อเงินนั่งอยู่บนเขารูปช้างนะคะ หลวงพ่อเงินนั่งอยู่บนเขารูปช้างแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ รายการที่ 32 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่งรายการที่ 32 นะคะ ด้านหลังเขียนว่าพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เอาเป็นพระเหรียญกันบ้างนะคะ เป็นเหรียญนะคะ ทรงหยดน้ำหลวงพ่อเอียนะคะ วัดบ้านด่านนะคะ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ รุ่นพิเศษ 2518 นะคะ รุ่นพิเศษ 2518 นะคะ เหรียญหลวงพ่อเอีย เป็นรายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ รายการที่ 34 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ หลวงพ่อเงินรายการที่ 34 นะคะ องค์นี้นะคะ เขียนว่ารุ่น 1 หลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ รายการที่ 35 นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ เป็นทรงพระคุณแผนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 35 นะคะ องค์นี้รายการที่ 35 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นปิดตาพังพการนะคะ เป็นปิดตาพังพการนะคะ เนื้อผิวเก่าๆสวยๆนะคะ องค์นี้พอใส่กรอบและเนื้อผิวดูสวยขึ้นมาเลยนะพี่ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ ปิดตาพังพการนะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ รายการที่ 37 นะคะ เป็นรูปเศียรพ่อแก่นะคะ เป็นเศียรพ่อแก่แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่ 37 นะคะ องค์นี้รายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ รายการที่ 38 เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่ 38 นะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูเนื้อผิวกันเลยนะคะ เป็นพระนางพญาทรงสามเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่39นะคะ รายการที่39นะคะ เป็นพระรูปหล่อโบราณนะคะ หน้าตาคล้ายๆหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่39นะคะ ฟังให้ดีนะว่าคล้ายนะพี่นะ แต่น้องไม่ได้มั่นใจนะคะว่าหลวงพ่ออะไรนะคะ น่าจะใกล้เคียงนะคะ เพราะหน้าตาแบบนี้นะพี่ เพราะหน้าตาพระแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่39นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่39นะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะ รายการที่40นะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่40นะคะ องค์นี้รายการที่40นะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะ รายการที่41นะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ พระคุณแผนหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่41นะคะ องค์นี้รายการที่41นะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหน้ากากนะคะ ด้านหลังองค์นี้จะเป็นหน้ากากนะคะ รายการที่41นะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะ รายการที่42นะคะ เป็นพระคุณแผนหลวงปู่ทิมเหมือนกันนะคะ ด้านหลังองค์นี้นะคะ จะเป็นพระรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ เขียนหลวงปู่ทิมนะคะ วัดละหารไร่นะคะ ตัวยันอักขระคล้ายกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่42นะคะ ต่อไปรายการที่43นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อหลิวนะคะ วัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ ชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนรายการที่43นะคะ ต่อไปรายการที่44นะคะ เหรียญทรงเหมือนทรงเสมา เหมือนทรงพัดยศนะคะ เหมือนทรงตาลปัตรพัดยศนะคะ องค์นี้นะคะ เขียนหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะ เป็นรายการที่44นะคะ เป็นรายการที่44นะคะ ต่อไปรายการที่45นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ มีเส้นเกศานะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะมีเส้นเกศาฝังตะกรุดสีเงิน1ดอกแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นตัวยันวงกลมนะคะ เขียนวัดประดู่ชิมพีนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่45นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่45นะคะ ต่อไปรายการที่46นะคะ เป็นเหรียญรุ่นรวยตลอดนะคะ เป็นเหรียญรุ่นรวยตลอดนะคะ หลวงพ่อสุริยันนะคะ2566นะคะ วัดป่าวังน้ำเย็น องค์นี้รายการที่46นะคะ ต่อไปรายการที่47นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ เหรียญหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้รายการที่47นะคะ เขียนว่าวัดช้างเผือก ตำบลวังชมพู อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ปี 2519 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ รายการที่ 48 นะคะ เอารูปร่างหน้าตาพระที่ไม่ค่อยรู้จักมาให้ดูกันอีกแล้วนะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ เป็นพระรูปหล่อนะคะ เขียนเหมือนเป็นตัวเลขนะคะ 2508 นะคะ แล้วก็0ด้วยนะ โอ้โห ใบมาเลยนะพี่นะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 48 นะคะ องค์นี้รายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะคะผอพึ่งเนาะ เหรียญที่ระลึกนะคะ เป็นทรงรูปทรงแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเขียนพิเศษฉลองอายุปี 2554 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ทรงสวยมากเลยนะพี่ ทรงสวยมากเลยนะคะ ขอบเหรียญก็สวยนะคะ ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ รายการที่ 50 นะคะ เป็นพระปิดตามีค่าปิดทองด้วยนะคะ เป็นเหมือนเนื้อชุบรักนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะของ EP นี้นะ ก็ฝากพี่ๆนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ เดี๋ยวรอบบ่ายเรามาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะคะ อาจจะเป็นลงตอนช่วงเที่ยงก็ได้นะคะพี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ สวัสดีค่ะ